ครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพอๆกันอีกคือเก่าครับกับทีมงานอีสานม่วนเกิ๊นครับบานี้ พักเลี้ยงงานไว้มาลงปลาบานี้มาลงใส่ปลาให้คู่ คู่ว่าเขาเจ้าสั่งปลามา สั่งปลามาห้าสิบโล ลงตัวบานี้ พานขวนกำลังปล่อยดัง โอ้ เสียงคนหรือเสียงปลา โอ้ ขันปลานั่นกูบ่กล้าเอาเลยกูย่าน ดังแย่งดังคักปานนี่ ครับผม คือคือใส่ขึ้นไปตื่นแท้ ไปกวาไปกวาหันละดึงลงพุ่นบ่นี่ โอ้ย โอ้ เออ เสียบแน่นๆเสียบแน่นๆ ปลาตัวละสองสามโลผมนี่แล่นต่ำนี่เรียบร้อยเด้อ
เรื่องรู้มาท้ายวันนี้เนี่ยเด้อนี่
ท้ายหยัง
นี่นะลงมา
เอาก็ท้ายเพิ่นใส่ด่างอยู่พี่เพิ่น
ไว้วิ่งตักบาทเดียวนี่รถเป็นห้าสิบ
จะว่านเงี้ยละติ ว้าที่ทมันได้ยินเสียงคนซื่อๆตินี่
คนมายืนเผาเสียกันไหน
ของแท้
เบิ่งเรื่องนี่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 
เบิ่งเบิ่งปากพี่น้องเอ้ย ปากป้าที่โทษลูกพี่ อ่าที่โทษมันอยากกินเงี้ยมันเคยกินเงี้ยนี่นี่เบิ่ง
โอ้มันสิข้าพอดมือไว้จ้อยวะ
มือเจ้าขาดเด้อ
มันสิข้าพอดมือไว้จ้อยวะ
โอ้ย มือเจ้าสิขาดของแท้เลยครับนี่
โอ้แท้ดีวะ
เบิ่งเอ้ยพี่น้องเอ้ยสมพ่อว่าปลาเลี้ยงเนาะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้มันอยากกินเงี้ยเจ้าเจ้าจะไปป้อนขาลงขาขาดนี่
อยากกินเนี่ย
ของแท้อีหลีดิ เออ กำลังใส่ด่าง ตำไปตำไป เพียง มันมันมัน ห่างติ เจ็ดเซน
โอ้ยนั่นเรามัน
เจ็ดเซนหรือแปดเซน
เรามันได้ปลาน้อยไหม
สิบห้า สิบห้า ขันปลาตัวไหนไปถือสองโลแล้วรุ่นนั้น เออปลาใหญ่ซุ่มนี่ ต้องตัวละสองโลพุ่นแล้ว
เจ้าถือกลางหมด
โอ้ตอนนี้ก็ว่ามันธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย ดัง สิบเส้นโอ้ยสิบเส้นมันปลามันก็จะตัวละโลขึ้นพุ่นแล้วเนาะโลกลัวมันนี่มาของ
โอ้สาวน้อยนี่บ่เลิกโตได้แท้เนาะ
มันเลิกอยู่กลาง เพิ่นเฮ็ดเป็นเป็นเรื่องไหมเป็นอันนั้นไหม
โอ้ยมันเปลี่ยนมันเลิกมันดอก
เออ
โอ้ยสู่ดังนั่นบ่ได้ดอกไอ้ฟัน
นี่ตัวนี้มันสิถือกว่า มัน มันสุกที่มันล้นนี่เฮ้ยมันจังไดนี่มากอันนี่ คุยเยอะ มากนี่มันสุกที่มันตั้ง ห่วงนี่ ต่อยลงอีหยังไม่มันแก่ว่ะ ฮะ เอาแม่นอยู่บ่
ไปยังวันนี้ฟ้า
เออ
เอาจิบเบิ่งก็ได้ตัว
เสียวในมันไปปลูกกันมันแก่สันนี่ พี่น้องเอ้ยต้นบักลิ้นฟ้าเพียงเอิกเพียงแอวนี่ก็เป็นหมากง่ายยำยางอยู่
โอ้ยมันแก่แล้ว
มันแก่ไปมันสิเป็น
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว
เป็นหมากบ่เป็นอันต้นบ้านไหม
เป็นเป็น เป็น
จะไปปลูก
ดูว่าเขาคือท่าน
ฮะ
มันแก่แล้ว
ฮะ
โอ้มันได้ยินคนมามันมาได้เนาะ
เอ้าปลามันเคยกินน้ำข้นเนาะ
แก่เลยว่ะ
เป็นไงเอ้ย ทั้งนั้น เอามาเอาดังเจ็ดดังแปดลงไปใส่นี่ คันสิบสิบสองสิบสิบสองสิบสามมัน อันนั้นโพดบ่นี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 ่ บ่มันบ่ได้อันนั้นนี่ลูกพี่มันก็ของเท่าหัวมันนึงดิ
แต่เส้นเนี่ยมันถือร้ายหมดแล้วมันที่
มันบ่แม่นอันนั้นนี่สี่สิบอยู่ดินี่
รอดนะปลา มันนั่งแล้วก็รอดแหละกันปลาว่าได้ตามัน
ตำไป
บ่ มันดังตัวนั้น
เออตัวนี้คือตัวนี้ ปลาเฮาเอาขึ้นไปกินวังหันกันรุ่นนี้ล่ะ
ปลาอัน
มันสิตำ
ถึกดังแปดเส้นถึงเนิน
เออ
เอาดังเอาดังได้กลางของเนิน
เอาหอยแห แต่ว่าปลามันสิรุ่นนั่นนะพูดถึงว่าด่างกลางซุ่มนี่
ติดเลยนี่ ว่าเล่นตำติดติด